อะไรนะ ฉันไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ ทุกคนสบายดี และนายเองก็อยู่กับพวกเขา ทำไมนายโกรธขนาดนี้ล่ะ เกิดอะไรขึ้น
มีบางอย่างไม่ถูกต้องที่นี่ เธอไม่ใช่ฟลิกที่กำลังสู้อยู่งั้นเหรอ
ฉันไม่เข้าใจว่านายหมายถึงอะไร
เธอทำอะไรก่อนหน้านี้งั้นเหรอ
ฉันไว้ชีวิตฟาวี่ แต่พอฉันมองไปที่มือของฉันกลับมีปุ่มต่อสู้ขึ้นมา และพอฉันเงยหน้าขึ้น ฉันก็เจอกับนายแทน ทำไมถึงร้องไห้ล่ะ เกิดอะไรขึ้นแซม
เฮ้ย อืม เฮ้ย ขอโทษนะเจ้าหนู มันเกิดปัญหาบางอย่างขึ้นนิดหน่อยน่ะ เกิดเรื่องยุ่งเหยิงขึ้นแล้ว
ขณะเดียวกัน เฮ้ ฮะ แอสเลียว
คคาร่า
ฉันคิดว่าฉันเคยบอกนายแล้วนะ ว่าอย่ามาขวางทางฉัน
ฮะ
เขาไปไหนแล้วล่ะ แซมอยู่ไหน
ฉฉันไม่
ไร้ประโยชน์ ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ นายทำอะไรกับปุ่มต่อสู้ของฉัน นายจะสร้างปัญหากับช่วงเวลาไม่ได้ นายไม่มีปณิธาน กลับมานี่นะ แซมอยู่ไหน
เรียกฉันเหรอ
ฮะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอเพื่อน
คุณรู้สึกเหมือนคุณกำลังเห็นผี